มื้อนี้เราก็สิมาลองเฮ็ดยำกุ้งกันเนาะ ก่อนอื่นเบิดเราก็จะเอากะโหลดใส่ หอมบัวใหญ่ใส่ ตามด้วยหอมโฮยหน่อยหนึ่งเนาะ ต่อไปมาใส่กุ้งของเฮา ใส่หลายๆ โลดกุ้งนะ ใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่น เอาหอมใส่อีกหน่อยหนึ่ง ตามด้วยแจ่วเนาะ หรือว่าน้ำยำของเฮานั่นเอง ใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่น ใส่เอาแท้เอาว่า ว่าซั่นเด้ มันจั่งเข้านำกุ้งเนาะ ครั้งแรกบ่เป็นหยัง ใส่ไปก่อน หน้าตา อันนี้ก็จะมาคน คน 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 คนอยู่หั่นแหละ คนแล้วก็มาตักใส่พระธาตุเนาะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้แหละ ก็สวยก็หยังอยู่ใด เป็นจั่งใดล่ะ คอมเมนต์แหน่เด้อ
มา มา
ยิ้ม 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 ครั้งแรกก็สิประมาณนี้แหละ พากย์นำก็จนบ่ทัน